สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ จันทบุรีนะครับ สวนทุเรียนนะครับ มาปรับปรุง แก้ไขระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่สวนนะครับ อพอดีอินเวอร์เตอร์ชุดเก่าที่ ทางทางเจ้าของบ้าน มาติดตั้งไว้มีมีปัญหานะครับ ก็เลยมา แก้ไขให้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แสงสว่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็น จากโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ ก็ใช้กันไป อันนี้จะเป็นตู้ ตู้ปั๊มน้ำนะครับ ตู้ปั๊มน้ำไม่ได้ ตอนกลางคืนก็หยุดทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้สลับไฟของเรานะครับเนี่ย ตอนนี้ไฟมาสองร้อยยี่สิบหกนะครับผมสองร้อยยี่สิบหกโวลต์ อันนี้ ลูกลอย ลูกลอยของ ระบบ ปั๊มน้ำ คือน้ำขาดนะครับ ตอนเช้ามาเดี๋ยวเขาก็จะ จัดการทำงานของเขาอัตโนมัตินะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับผม นู่น ฝั่งนู้นนะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าก็สว่าง เปิดพัดลม แบตของเราเป็นระบบแบตเจลนะครับ แบตเจล แบตแห้ง เดี๋ยวจะพามาดู แต่ไม่รู้จะมีแสงหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่ง เปิดค้าง มาแล้ว <coughs> นี่ระบบ control ของเรานะครับ นี่เก็บแบต สองร้อยแอมป์สองลูกนะครับ ระบบยี่สิบสี่ อันนี้หนึ่งร้อยแอมป์ของเดิม ร้อยแอมป์ระบบยี่สิบสี่ ร้อยแอมป์ระบบยี่สิบสี่นะครับ อ่า ตัวนี้ นะครับผม ติดตั้งระบบ อ่า ป้องกันอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค อันนี้ชุด ตัวใหม่ที่เอามาใส่ให้คือให้มันระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ให้มันระบายอากาศ เพราะว่าตอน อ่าชุดของเดิมเขาจะใส่ไว้ในตู้ตัวนี้ ระบายอากาศไม่ได้นะครับ อันนี้ชุดใหม่เอามาใส่ ให้ระบายอากาศได้ แล้วก็จะมี อ่าระบบป้องกัน แรงดันเกินกระแสเกินนะครับ จุดนี้ ใช้ไปเลยครับไม่ต้องห่วง ถ้าใช้ไฟเกินก็คือ ตัดตัดแล้วก็จะ reset ใหม่ครับ โอเค ใช้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนแหละครับ ถ้ามีแสงแดด โอเค พลังงานที่ได้ก็คือได้มาจากแผงที่ว่า เอาไว้สูบน้ำนะครับ อยู่นู่นข้างบนเลย เอาไว้สูบน้ำแต่ว่า เวลาน้ำเต็มบ่อ บ่อเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เวลาน้ำเต็มบ่อเขาก็จะ สลับไฟแผงเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่ ไม่ให้เสียแผงครับ โอเค ครับสว่างไสวมากเลย ก็เปิดได้ ทั้งคืนนะครับ มีพัดลม เมื่อก่อนมีคนงานอยู่ สี่ห้าครัวนะครับ ก็ใช้ได้ นะครับผม พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วครับ <laughs> เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ